สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันยศยาทีมงานจากรายการนุชฟอร์ไลฟ์นะคะวันนี้นุชฟอร์ไลฟ์ก็ได้สัญจรมาที่จังหวัดราชบุรีนะคะซึ่งมาพบพี่น้องเกษตรกร ที่ ปลูกชมพู่ค่ะเขาประทับใจนุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งสูตรสองเขาประทับใจอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะยาย
ค่ะ
แนะนำชื่อนิดนึงค่ะ ค่ะ
ชื่อสำเภาเกิดประจบ
ยายชื่อ
ค่ะยายสำเภาเกิดประจบนะคะ
สำเภาเกิดประจบ
ค่ะ ที่นี่ อำเภออะไรคะ
ดำเนินสะดวก
อำเภอ
จังหวัดราชบุรี
อ๋อค่ะแล้วยายปลูกชมพู่ มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ปีนี้ปีที่หกแล้ว
อ๋อปีที่หกแล้วนะคะ ค่ะ แล้วยายใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยยายรู้จักได้อย่างไรใครมาแนะนำยายให้รู้จักนุชฟอร์ไลฟ์คะยาย
ลูกเขยเขาอยู่ดอนลาวเขาปลูกองุ่นเขาเลยแนะนำให้เอามาใช้
อ๋อค่ะ
มาลองฉีดดู
แล้วยายฉีดแล้วรู้สึกอย่างไรคะเนี่ย
ลูกมันใหญ่ดิ ลูกมันก็รู้สึกว่ามันใหญ่ดี อ่าสีเสิร์ฟสวยดี
อ๋อค่ะลูกใหญ่แล้วก็สีสวยนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีทีมงานกันมาเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวแนะนำตัวให้ <laughs> ท่านผู้ชมที่กำลังดูค่ะ
ก็จะตกเรือ อ่าสวัสดีค่ะคุณธรดาสุพัฒน์จากศูนย์สมุทรสาครนะคะตอนนี้รู้สึกว่ามันยังไงก็ไม่รู้มันจะตกเรือแล้วค่ะ <laughs> ก็ดีใจที่มาเห็นองุ่นเอ้ย ชมพู่นะคะพอดีติดสวนองุ่นค่ะ
แล้วมีทีมงานอีกหลายๆท่านนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฉัตรกมลทองนวลนะคะ คุณหญิงค่ะ ศูนย์สมุทรสาครเหมือนกันค่ะ
แล้วยายฉีดนี่ ฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
เที่ยวนี้ลองฉีดฉีดไปครั้งเดียวเอง
อ๋อ ฉีดไปครั้งเดียวยังได้ผลประทับใจอย่างนี้โหลูกดกมากเลยนะคะ
ฉีด ไปครั้งเดียว
ค่ะ
ดกมากเลยนะ
ลูกดกมากเลย ค่ะ
หวานด้วยแล้ว
หวานรสชาติหวานด้วย
แล้วใบมันยังสวยเลยนะยายเนาะ ใบมันดี
ใบเขียวเป็นมันใช่ไหมคะ
ใบสวยดูมาแล้วมันสมบูรณ์
ค่ะลำต้นแข็งแรง
ตอนนี้ก็อยากจะฝากกับชาวดำเนินสะดวกที่ปลูกชมพู่นะคะว่าเนี่ย นุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งสูตรสองใช้กับชมพู่แล้วได้ผลอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันอยู่นี้นะคะว่ามันออกลูกออกผลจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ายายมันมันจะออกตลอดเลยนะสวนอื่นใช่ไหมยาย
ชมพู่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
อันนี้ชมพู่อะไรกันเนี่ยเขาเรียกอะไร
พันธุ์อะไรคะ
ทับทิมจันทร์
ทับทิมทับทิมจันทร์
อ๋อพันธุ์ทับทิมจันทร์
ก็รู้สึกว่าจะออกลูกได้ดีก็
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คืออยากจะแนะนำนะคะ สวนชมพู่เขตดำเนินสะดวกถ้าเกิดว่าสนใจนะคะก็ให้ติดต่อศูนย์สมุทรสาครได้เลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่เป็นประสิทธิภาพของนุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณยายได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งกับชมพู่นะคะ ใช้แล้วประทับใจเห็นภาพแบบนี้แหละค่ะ ทั้งดกแล้วก็ผิวสวยนะคะ ได้รสชาติด้วยนะคะ แล้วก็โรคแมลงก็ไม่มีรบกวนนะคะ อยากจะฝากพี่น้องทั้งประเทศที่กำลังชมรายการอยู่นะคะ ว่านุชฟอร์ไลฟ์มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ค่ะ แล้วยายนุชฟอร์ไลฟ์ดีอย่างนี้มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมบ้างคะยาย
ให้คนอื่นใช้
ก็ลองใช้ดูมั่งสิ
<laughs> แล้วจะรู้นะ
<laughs> ให้คนอื่นเขาลองใช้ดูมั่ง สวย
ผิวสวย
อืม
ค่ะ
ก็สวยดี
ผิวสวยรสชาติดีแล้วก็ดกนะคะ ชมพู่ดกค่ะ จะทำให้ยายร่ำรวยเนาะ
ผิวสวยรสหวานดี
ผิวสวยรสหวานยายบอกว่าอย่างนี้นะ
รสหวาน ค่ะ ชมพู่ต้นนี้ดกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ยายแกะชมพู่ให้ดูเนาะว่ามันมันดกแล้วมันสวยอย่างไรนะคะ
อ่ะยายแกะดูเลย
ค่ะ ก็คือฉีดไปครั้งเดียวนี่ทั้งดกทั้งรสชาติหวานแล้วก็ลูกใหญ่แก่เร็วด้วยใช่ไหมคะยาย
อ่ะ
โอ้โห ลูกสวยมากๆเลยนะคะ
สวยมาก
สวยมากๆเลย
<laughs>
เป็นที่ประทับใจเลยเนาะ เด็ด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 ยาวๆก้านยาวๆเนาะ
เอาเลย อ่า
โอเค สวยมากๆ
สวยนะใช้ได้นะ
อ่าสวยยาย
สวยมากๆเลย
เดี๋ยวยายเอาสูตรสอง
ค่ะ
อ่ะให้
มาฉีดอีกทีให้